You know the words you told me, love me till the day I die.
I gotta convince myself I don't want it, even though I do.
ดีค่ะ วันนี้แม่สวยจะพาเพื่อนๆทำน้ำยาล้างจานด้วยลูกมะกรูดค่ะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วก็ไปดู วิธีทำกันได้เลยค่ะ
ทำน้ำยาล้างจานด้วย ลูกมะกรูด วิธีทำหั่นมะกรูดเป็นแว่นบางๆ เพื่อนหั่นมะกรูดเสร็จแล้วให้เพื่อนๆไปดูขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ ให้เพื่อนๆนำมะกรูดที่หั่นบางๆเสร็จเรียบร้อยแล้วมาตั้งไฟและต้ม ให้เปื่อยค่ะ และเติมน้ำลงไปสองถังค่ะ ให้เพื่อนๆต้มมะกรูดให้เปื่อยก่อนนะคะ เปื่อยแล้วก็ ยกลงแล้วก็ไปตั้งให้เย็นก่อนแล้วค่อยไปคั้นค่ะของเราเปื่อยแล้วให้เพื่อนๆปิดเตาแก๊สและพักทิ้งไว้ให้เย็นก่อนนะคะ ให้เพื่อนๆพักน้ำมะกรูดไว้ให้เย็นแล้วให้เพื่อนๆเตรียมภาชนะแล้วก็กระชอน สำหรับไว้กรองน้ำมะกรูดค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาคั้นกันเลยนะคะ คั้นน้ำมะกรูด ให้ได้ที่และเอากระชอนกรองได้เลยค่ะ และเมื่อเพื่อนๆคั้นเสร็จแล้วก็ใช้กระชอนกรองเอาน้ำมะกรูดเลยนะคะ เป็นอันว่าเสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วก็จะไปกรอกใส่ขวด หรือใส่ภาชนะใดๆก็ได้ค่ะ เพื่อนคั้นน้ำมะกรูดเสร็จแล้วก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ก่อนที่จะไปล้างจาน ขอให้เพื่อนๆผสมน้ำมะกรูด กับน้ำยาล้างจาน สองอย่างผสมกันนะคะ ก็จะได้ออกมาแบบนี้ ไปล้างพอไปล้างจานแล้วถ้วยจานของเราก็จะสะอาดค่ะ
ไงบ้างคะเพื่อนๆสำหรับน้ำยาล้างจานในวันนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้แม่สวยพาทำด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
You know the words you told me, love me till the day
I gotta convince myself I don't want it, even though I do.